สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 31 ตุลาคมแล้วนะคะท่านผู้ชม แอดก็ได้มาเกาะติดอยู่ที่ดอนปู่ตาค่ะ เพื่อจะมาอัปเดตนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามได้รับรู้ข่าวสารใหม่ๆ อยู่ที่ดอนปู่ตาเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้จะมีหยังแน่กะรอติดตามรอฟังรอชมไปพร้อมๆ กันนะคะท่านผู้ชม แต่มื้อนี้แอดเห็นคุณแม่นะคะ คุณแม่บ้านของพ่อหมอแคนนะคะ ที่จะมาลำถวายปู่ในมื้อนี้นะคะ แอดจะไปถามเพิ่นนะคะ ไปถามความฝันของเพิ่นนะคะ ว่าเพิ่นฝันดีบ่เนาะค่ะ เดี๋ยวไปฟังนำกันเลยนะคะ
อยู่แต่ได้เลขอันอิหยังก่อ เพิ่นว่าเพิ่นโทรมาจากเมืองนอกน่ะ บัดนี้ยายฝันว่ายายก็ได้ซื้อไปเสี่ยง เมื่อนั้นซื้อไปวันที่ใดเนาะ วันที่ 2 หรือวันที่ 3 นี่ล่ะ
จ้ะ
ซื้อไปเสี่ยง ซื้อ 57 กับ 35 กับ 94
กับ 94
เออ ซื้อไปเสี่ยงสามตัวนี่ล่ะ แล้วฝันว่าเขาสิมายิง ผู้ชายห้าคน
ผู้ชาย
เขาสิมายิง ถือปืนหมดคู่คน
จ้ะ
จังบัดนี้ตาได้ว่า เจ้าสิเอาปืนไปหยังท้าว่าซั่น อันตะบองเพชรเจ้าอยู่ข้างบ่อนน่ะว่าซั่น
ตะบองเพชร
อันตะบองเพชรนี่คือกระเป๋าเงิน ก็มีเหรียญปู่ชีผ้าขาว
จ้ะ
อยู่ในหั้น
จ้ะ
ตะบองเพชรเจ้าอยู่ข้างบ่อนน่ะ เจ้าไปซี้ใส่มัน มันก็จังงั่งอยู่ตัวว่าซั่น แม่ก็เลยเศร้าเอาตะบองเพชร ปรากฏว่าคาว่านี่ล่ะ เออ เพีย เพีย คาเพีย
จ้ะ
ตะบองเพชรน่ะ
จ้ะ
บัดนี้จับอันไปน่ะ ไปซี้อันห้าคนที่มายิงแม่น่ะ ยืนจังงั่งอยู่
จ้ะ
บัดนี้แม่น่ะเอาตะบองเพชรน่ะไปตีหัว ตีหัว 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 ตายกองกันอยู่หั่น
ห้าคนน่ะนะ
ห้าคนน่ะนะ เพิ่นว่าตะบองเพชรนี่บ่เก้ากับเจ็ด เพิ่นว่า เพิ่นตีให้
จ้ะ
บ่เก้ากับเจ็ด ห่วย กูเข้าแล้วตัว เลขกู กูซื้อไว้ว่าซั่น แม่ว่าน่ะ ก็มีเท่านั้นล่ะฝันน่ะ
จะถามแน่คุณแม่ฝันบ่คะ
ฝันจ้ะ
ฝันซื้อเลข
ซื้อเลขแล้ว ซื้อเลข 57 57 9 94 แล้วก็ 58 บ่หือตัวหนึ่ง ซื้อ โอ้ อัน
53
เออ 53 53 53 57 94 ซื้อไว้แต่ที่แรก
ซื้อไว้สามคู่นี่
เออ ซื้อไว้สามคู่นี่ก็ได้ฝันว่า เขาสิมาฆ่า เขาถือปืนมาหมดละ ห้าคนผู้ชาย คือจังชุดทหารนี่ก็คือบ่แม่น
จ้ะ
ใส่ชุดดำนี่ล่ะ เขาอันบัดนี้เอาอีโม่ง เอาอีโม่งคมหน้า
จ้า จ้า
เออ โอ้ย เฮ็ดไหนกูสิบ่ตายบัดนี้ซั่น ถ้าเอาปืนมาให้นะ เจ้าสิเอาปืนเฮ็ดหยังว่าซั่น อันเอาอันตะบองเพชรอยู่ข้างบ่อนเจ้าน่ะ ปรากฏว่าซาวมาน่ะ ซาวมาที่แรกบ่แม่นอันใหญ่ดิ ซาวมาดึกมาผันมาออกเงาๆ คาโอ้ย
จ้า
เสร็จแล้วว่าปู่ซอยกูเด้อว่าซั่นน่ะ เอาเหรียญปู่ชีผ้าขาวอยู่อันจุ่มสีน่ะ
จ้า
นั่นก็ได้ สี่ใส่ว่าซั่นนะว่าสี่ใส่มันก็ยืนจังยังแต่ก็ได้สี่ใส่สี่ใส่สี่ใส่ยืนข้างหั่นนี่แม่ก็ได้เอาตะบองเพชรน่ะไปตีหัวเอาตีหัวเอาตีหัวเอา
จ้า
ก็ตายกองกันบัดนี้
โอ้
ก็แม่นหูเมีย
คันหาคนตายก็บ่ต้องไปตีแม่นบ่จ้า
จ้า
เพราะว่าเฮาก็เอาตัวที่ว่าคุณแม่นี่ซื้อไว้เนาะ
จ้า
แสดงว่าเลขเพิ่นเฮาสิอยู่แล้วติ
ห่วยก็สิบ่อยู่แล้วบ่ตีไว้เนาะ
อยู่แล้วแล้วตี ไว้เนาะแม่เนาะ
จ้า
เออตายกองกันหานี่จังได๋ก็มาคัก
กองกันพร้อม
มีต้องมีหาเนาะ
เออต้องไม่หา
ค่ะค่ะ
บ่หา หากับเก้านี่ว่าแม่นสิฟางคู่กันพุ่นน่ะ
มาน้ำกันแล้วแม่
เออ
ครับ ปู่ก็มาเขียนให้อีพ่อตาจำแดงจึงครึ่งเก้าตัวเดียว
นั่น
พอดีตัวอีแม่ได้หา
เออหาก็ตีหัวก็เลียดอ่ำอยู่เนาะ
ค่ะก็เข้ากัน
<laughs> เออ
เลขปู่เก้าหาคือเก่า
เออแม่นแม่นแม่น
เอาลงตัวตัวนี้ล่ะ
ลงตัวนี้แหละ
และวัน
95 นี่แหละ
ให้ถามมื้อนั้นนำแน่จ้ะมื้อก่อนที่คุณตาสิไปเอิ้นพ่อ แล้วมาเป่าแคนแม่นบ่จ้ะ
จ้า
แล้วฝันบ่จ้ะ
ฝันว่าอันมีคนไปเอิ้นโอ้ยเฒ่ามีคนมาเอิ้นดิว่าซั่น
จ้ะ
เอิ้นจังไดล่ะเฒ่าว่าซั่น สิเอิ้นไปหยังบ่ว่าซั่นเอิ้นแล้วข้อยฝันเห็นรถเหยียบเด็กน้อย นั่นน่ะเลาว่าน่ะเออ
อืมจ้า
เลาว่าฝันเห็นเขาขี่รถมาเหยียบเด็กน้อยอยู่เหยียบก็เหยียบคักโพดว่าซั่น แม่ก็ได้ว่าเออเอาก็สิบ่เข้าอยู่บ่เฒ่าเลขปู่เฮาว่าซั่นแต่ว่าซื้อไว้หมดแล้วซุมนี่น่ะ
แล้วเว้า จ้า จ้า
เพิ่นให้ปั๊บก็โทรซื้อรถละ
จ้ะ
เออได้หมด972กับ95 85 94ซื้อไว้หมดเลขปู่เอาหมด
เลขปู่นี่เนาะจ้า จ้า
หมด20,000กว่า
<laughs> ยังได้
ว่าแต่มาตัวใดเออ
โอ้ได้หลายก็เก่าบาทนี่
แต่
เออ
แม่
ก็ฝันดีบ่แม่นบ่จ้าได้ยิน
ฝันดีจ้ะฝันดีเออ
จ้า
ว่าสิคักอยู่น่ะแตะเก่าคันซื้อแล้วจั่งซี้
ค่ะ
สิมิดงวดบางหันมิดงวด94น่ะ
จ้า
แม่ซื้อหลายๆเท่าที่94น่ะคันแม่นออก941น่ะโบ้ย
จ้ะ
งวด
งวดที่ผ่านมาบางหัน
งวดที่ผ่านมาคุณยายนี่ซื้อไว้แล้วแต่บ่ฝันแต่งวดนี้
จ้ะบ่ฝัน งวดนี้ฝันดี
ฝันดี
ฝัน
เอองวดนี้ฝันดี
เนาะจ้ะ
พ่อตากับฝันว่า
เอองว
ปู่ปั่นที่ให้อีก
ดนี้อันปู่เพิ่นที่ให้ไร่หนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่า
นั่น
มีแต่กอไผ่ที่เฒ่าว่าซั่นงามงามกอไผ่ตัดเรียงกันรับทรัพย์อยู่ว่าซั่น
โอ
อื้ ม
ละว่า
จ้ะ
จ้ะ
ก็มีเท่านั้นน่ะฝันน่ะ
ค่ะ
แต่ก็ถือว่าเป็นฝันที่ดีเนาะจ้ะ
จ้า
เป็นนิมิตหมายที่ดีเป็น
นี่
จ้า
ฝันที่ดี
และปู่
จ้า
นะคะ
ก็ได้ไปนำมาให้เป่าแคนให้อีกมื้อนี้เนาะจ้ะ
จ้า
เอามือนี้ค่ะถ้าเบิ่งถ้าชมคุณตาเล่าว่าเล่าสีโซ่ สุดฝีมือเลยค่ะท่านผู้ชม
จ้า
ค่ะ คุณตาระดับ ล่ารางวัล
โล่ โล่ได้โล่แม่นบ่จ้ะ
แมนโลรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ในโลรางวัลที่หนึ่งอัน100 ปีอำเภอเพ็ญ
จ้า
น่ะ
บัดนี้ก็เขาก็ให้เขาไปแข่งอุดรแข่งอุดรก็ ก็ได้ที่สอง
จ้า โอ้ ที่สองก็ระดับจังหวัดก็
ได้ที่สอง อันจังหวัดอุดรน่ะ
ค่ะ ระดับจังหวัดได้ที่สองกับ
หลานชายน่ะพาไปนะ หลานชายอันผู้กองวีพาไป
ค่ะ
ผู้กองวีอยู่โนนสะอาด เพิ่นพาเขาประกวด
เอาขนลุกอีกแล้ว ไป
แล้วว่าแหวนเราคือ
ใส่ดู ใส่ดู แหวนคือกันอีหลี
ไปย่างไปก่อนจ้า
เออ เจ้านี่เด้แหวน
อ๋อ คุณยายก็มี
เอาแหวนคือปู่
โอ้ แหวนเพิ่นก็คือปู่
กับปู่เด้อค่ะ
อันนั้นลูกสาวบ่จ้า
น้องไผ่ น้องไผ่ น้องเมีย น้องชาย
นี่เนาะจ้า คุณยาย ทั้งคุณยาย ทั้งอันน้องไผ่ นี่นะคะ แหวนคือปู่ สังเกตนะคะท่านผู้ชม เพิ่นก็ว่าเพิ่นมายืนเบิ่ง เพิ่นว่าเพิ่นได้ใส่แหวนคือปู่ซั่นค่ะ
เราใส่แหวนมา เราก็สังเกตเห็นแหวน เห็นบ่
จ้า
สังเกตเห็นแหวนปู่เนาะ
คุณยายก็มีดิ เพิ่นมีหมดเฮียนดินะ
ปู่แหวนบูชามา วัดอะไรนะป้า หลวงพ่อพิบูลใช่ปะ
เออ วัดหลวงปู่พิบูล
อ๋อ อยู่พิบูลรักษ์
พิบูลรักษ์บ่จ้า
จ้า
อ๋อ แหวนนะคะ แหวน
แบบเดียวกัน สีเดียวกันเลยนะ
ลายเดียวกัน
ลายเดียวกันเลย แต่เพิ่นว่าเพิ่นมาสังเกต ยืนสังเกต เอ้า แหวนคือแหวนปู่แท้ว่าซั่น
สีเดียวกันกับปู่
นี่นะคะ
หมอลำบ่ได้มาดอก หมอลำเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ
ค่ะท่านผู้ชม น้องสะใภ้ของคุณยายแม่บ้านตาหมอแคนนะคะ เพิ่นกลับไปยืนเบิ่งรูปปู่ทองมาค่ะ เพิ่นเบิ่งไปเบิ่งมา เพิ่นเลยสังเกตเห็นแหวนอยู่นิ้วมือปู่นะคะ เพิ่นบอกว่าแหวนที่นิ้วมือปู่กับแหวนที่เพิ่นใส่มื้อนี้นะคะ ที่เพิ่นใส่อยู่เป็นสีเดียวกันเลยนะคะ สีเดียวกันแบบเดียวกันเลยค่ะ เพิ่นก็ดีใจและประหลาดใจจนขนลุกนะคะว่า เพราะว่าแหวนที่เพิ่นใส่และคุณยายของคุณยายแม่บ้านตาหมอแคนก็เป็นแหวนสีเดียวกันแบบเดียวกันนะคะท่านผู้ชม ค่ะ และแอดก็จะนำตัวเลขของคุณยายนะคะ ของคุณยายแม่บ้านตาหมอแคนนะคะ เพิ่นเล่าความฝันให้ฟังนะคะ เพิ่นเล่าว่าเพิ่นไปซื้อเลข 57 35 94 แล้วเพิ่นฝันนะคะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ใช้ไม้ตะบองค่ะ ตีหัวคนตายห้าคนนะคะ แอดก็จะนำตัวเลข 57 35 94 มานำเสนอท่านผู้ชมเพื่อแบ่งปันแนวทางนะคะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน ถ้ามักถ้าชอบก็เก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งที่จะซื้อนะคะ ท่านผู้ชมต้องมีสตินะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ